สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยามาแจ้งกับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับผู้ที่มีบัตรคนจนนะครับก็เฮได้เลยนะครับรัฐบาลก็มีมตินะครับช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่มีบัตรคนจนอีกครั้งนะครับต่อไปอีก3เดือนนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2565นะครับเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนและในเดือนตุลาคมก็ยังจะได้รับเงินอีก1รายการนะครับและในเดือนถัดไปนะครับก็คือเดือนพฤศจิกายน 2565 นี้ก็ลุ้นรับเงินเยียวยาอีก800บาทนะครับก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าใครจะได้รับเงินนี้กันบ้างนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันไปได้เลยนะครับ สำหรับบัตรคนจนนะครับก็เฮได้เลยนะครับรัฐบาลก็ออกมาตรการเยียวยาช่วยเหลือผู้ที่มีบัตรคนจนนะครับต่อออกไปอีก3เดือนนะครับตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคม 2565นะครับแล้วก็ในเดือนตุลานี้ก็ยังจะได้รับเงินนะครับอีก1รายการก็รับเป็นเงินสดนะครับกดมาใช้ได้และในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ลุ้นรับเงินอีก800บาทนะครับนายกุลิศสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานนะครับเปิดเผยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 นะครับงบกลางรายการสำรองเงินจ่ายนะครับเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนะครับวงเงินกว่า300ล้านบาทนะครับเพื่อขยายระยะเวลามาตรการบรรเทาผลกระทบราคาก๊าซหุงต้มนะครับโครงการยกระดับความช่วยเหลือส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มแก่ผู้มีรายได้น้อยนะครับผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจาก45บาทต่อคนต่อ3เดือนนะครับเพิ่มขึ้นอีกเป็น55บาทต่อคนต่อ3เดือนเป็น100บาทต่อคนต่อ3เดือนนะครับในช่วงเดือนตุลาคมถึง31ธันวาคม 2565นะครับ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสามารถใช้สิทธิ์ส่วนเพิ่ม55บาทต่อคนต่อ3เดือนนะครับก็รวมเป็น100บาทต่อคนต่อ3เดือนได้ตั้งแต่วันที่25ตุลาคม 2565ถึงวันที่31ธันวาคม 2565นะครับโดยในระหว่างวันที่1ถึง24ตุลาคม 2565ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงสามารถใช้สิทธิ์ส่วนลด45บาทต่อคนต่อ3เดือนได้ตามปกตินะครับ การขยายระยะเวลาช่วยเหลือส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มแก่ผู้มีรายได้น้อยนะครับผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นหนึ่งในมาตรการเร่งด่วนด้านพลังงานเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนนะครับจากสถานการณ์ราคาพลังงานตามมติครม.เมื่อวันที่13กันยายน 2565นะครับโดยกระทรวงพลังงานเล็งเห็นความจำเป็นที่จะต้องมีมาตรการช่วยเหลือด้านราคาแก่ประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะครับที่เกิดในช่วงวิกฤตราคาพลังงานนะครับ และบัตรคนจนนะครับก็ยังจะมีเงินเข้าอีก1ครั้งในเดือนตุลาคมนี้นะครับก็เข้าครั้งนี้ก็สามารถกดเป็นเงินสดนะครับมาใช้ได้เลยนะครับก็คือวันที่ 22 ตุลาคม 2565 นะครับก็จะเป็นเงินช่วยเหลือผู้พิการนะครับ200 บาทนะครับผู้ที่มีสิทธิ์ก็คือเป็นผู้พิการนะครับที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับมีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินเบี้ยความพิการเพิ่มอีก200 บาทนะครับจากเดิมที่ได้รับ800 บาทรวมเป็น 1,000 บาทต่อเดือนนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 เป็นต้นมานะครับโดยจะแบ่งจ่ายนะครับตามนี้800 บาทนะครับก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิมนะครับในทุกวันที่ 10 ของเดือนนะครับแล้วก็เงินเพิ่มเติมอีก200 บาทจากกองทุนประชารัฐนะครับจ่ายเข้ากระเป๋าเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งเงินจะเข้าทุกวันที่ 22 ของเดือนนะครับและในเดือนพฤศจิกายน 2565 นี้นะครับก็เตรียมลุ้นรับเงินเยียวยาอีก800 บาทนะครับสูงสุดครั้งก็เตรียมเข้าครม.เพื่อเคาะแจกอีกครั้งนะครับโดยนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับหรือครม.รับทราบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปี 2565 โดยจะนำแพ็กเกจเดิมนะครับกลับมาเสนอที่ประชุมครม.ให้เห็นชอบนะครับได้ประมาณเดือนพฤศจิกายน 2565 โดยมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจเบื้องต้นนะครับจะเป็นโครงการคนละครึ่งเฟส 6 นะครับแล้วก็ช็อปช่วยชาตินะครับเพื่อกระตุ้นให้มีการใช้จ่ายการอุปโภคบริโภคและก็เป็นของขวัญปีใหม่ซึ่งกระทรวงการคลังนะครับจะใช้แหล่งเงินจากงบประมาณที่มีนะครับมาจากงบกลางส่วนหนึ่งแล้วก็งบกู้นะครับเงินกู้ที่ยังคงเหลืออยู่นะครับ นายสุพัฒนพงษ์ยังกล่าวอีกว่าหลักการก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีนะครับซึ่งขณะนี้ดัชนีทางเศรษฐกิจไปด้วยตัวเองได้อยู่นะครับอยู่ในทิศทางที่ดีแต่ก็ไม่ประมาทนะครับประกอบกับสัญญาณเศรษฐกิจที่ดีขึ้นทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.นะครับมั่นใจว่า GDP ปี 2565 จะมากกว่า 3% ซึ่งดีกว่าที่คาดการไว้ตามเป้าหมายนะครับสำหรับมาตรการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในส่วนของการกระทรวงการคลังนะครับเช่นมาตรการผ่อนปลนเรื่องหนี้สินนะครับโดยจะรวบรวมเป็นแพ็กเกจเดียวกันกับมาตรการเยียวยาน้ำท่วมนะครับนายสุพัฒนพงษ์ยังกล่าวอีกว่านะครับในส่วนนี้ก็จะใช้เงินงบประมาณบางส่วนที่เหลืออยู่นะครับจากโครงการครั้งก่อนที่ยังมีเงินเหลืออยู่นะครับโดยจะมีความชัดเจนนะครับกลางเดือนพฤศจิกายน 2565 ซึ่งถือเป็นช่วงที่เหมาะสมที่จะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับรัฐบาลจะหารือกับหน่วยงานด้านเศรษฐกิจถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมาตรการลดค่าครองชีพของประชาชนนะครับซึ่งใน3เดือนช่วงสุดท้ายของปีนะครับรัฐบาลก็ต้องมีมาตรการกระตุ้นเพิ่มนะครับเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่นะครับเบื้องต้นก็จะประเมินต้องใช้เงินประมาณ 25,000 ล้านบาทนะครับหากมีการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งเฟส 6 คาดว่าจะใช้หลักเกณฑ์เงื่อนไขและคุณสมบัติเหมือนเดิมที่ผ่านมาดังนี้นะครับก็คือลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะครับเพื่อรับสิทธิ์ผ่าน2ช่องทางก็คือผ่านแอปเป๋าตังแล้วก็เว็บไซต์คนละครึ่งนะครับเมื่อได้รับสิทธิ์แล้วนะครับจะได้รับเงิน800 บาทต่อคนเพื่อใช้จ่ายในค่าอาหารเครื่องดื่มค่าสินค้าบริการทั่วไปแล้วก็บริการขนส่งสาธารณะ 50% นะครับโดยไม่เกิน150 บาทต่อคนต่อวันตลอดโครงการนะครับสำหรับคุณสมบัติที่ผู้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งจะต้องมีนะครับก็คือต้องมีสัญชาติไทยนะครับอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนนะครับมีหมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตามฐานข้อมูลกระทรวงการคลังณวันที่ 15 สิงหาคม 2565 นะครับก็คือใครมีบัตรคนจนนะครับไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับ ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่3นะครับใครได้รับเงิน200 300จากรัฐบาลก็คนละครึ่งก็ไม่ได้นะครับและก็ไม่เคยถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนนะครับหรือฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการหรือโครงการอื่นๆของรัฐนะครับก็สำหรับบัตรคนจนนะครับรัฐบาลก็ช่วยเหลือนะครับก๊าซหุงต้มไปอีก3เดือนนะครับตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคม 2565 นะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 เป็นต้นไปนะครับก็เพิ่มให้เป็น 100 ต่อคนต่อ 3 เดือนนะครับส่วนโครงการคนละครึ่งนะครับก็เตรียมลุ้นรับเงินอีก800 บาทนะครับก็จะเข้าครม.เดือนพฤศจิกายนนี้ยังไงก็ต้องรอติดตามข่าวสารข้อมูลกันต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารเงินเยียวยาล่าสุดนะครับที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ